Navigator ไปกับ JAM วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ แอปเปิล คอนโด สุขุมวิท-แบริ่ง พื้นที่ส่วนกลางที่เปิดกว้าง เพรียบพร้อมด้วยสระว่ายน้ำห้องฟิตเนส และสวนพักผ่อน เชื่อมต่อถึงทุกทำเลภายในโครงการ ใกล้สถานีรถไฟฟ้าแบริ่ง เดินทางง่ายสะดวกสบาย ขนาดพื้นที่ 35.06 ตารางเมตร จำนวน 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการ แอปเปิล คอนโด สุขุมวิท-แบริ่ง โดยเริ่มต้นจากศูนย์การค้าทรูดิจิตอลพาร์คถนนสุขุมวิท ขับตรงไปบนถนนสุขุมวิทประมาณ 3.2 กิโลเมตร แล้วให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยสุขุมวิท 107 ขับต่อไปในซอยสุขุมวิท 107 ประมาณ 1.7 กิโลเมตร จากนั้นให้เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยแบริ่ง 34 ขับตรงไปในซอยแบริ่ง 34 อีก 240 เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยแบริ่ง 34/2 ขับต่อไปในซอยแบริ่ง 34/2 ประมาณ 150 เมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ทางด้านหน้าครับ ถึงแล้วครับโครงการ แอปเปิล คอนโด สุขุมวิท-แบริ่ง สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage JSA Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านบ้าน by JS Management